สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้จะมาแชร์เคสของ พ่อวัย56อะค่ะ
คุณพ่อไว้
ที่เป็นไตแล้วก็มีเบาหวานแล้วก็มีความดันนะคะ
อ่าค่ะ
ก็เขาเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ คือก็ดูก็มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
อืม
แต่ก็ยังไม่มั่นใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทานนะคะ พอสั่งไปทาน1กล่อง อันเขาสั่ง1กล่องนี่สั่งเป็นเก็บปลายทางนะ ยังไม่มั่นใจ
สั่งอุมิไปใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ สั่งอุมิไป1กล่องไปทาน แต่ทีนี้ป้องก็บอกว่าเนี่ยเป็นไตระยะนี้ค่าไตอยู่ที่ 19.4 ใช่ไหมคะ เป็นไตระยะที่4ป้องก็เลยบอกว่าถ้าไตระยะนี้มันต้องทานอูมิคู่กับฮาร์ทนะ
อืม
แต่ว่าน้องเขาบอกว่าอยากลองก่อน อยากทานแค่อูมิก่อนเนี่ยค่ะ ก็เลยบอกว่าได้ เดี๋ยวเอาอูมิไปลองทานก่อน ถ้าดีขึ้นแล้วค่อยสั่งตัวฮาร์ทไปเพิ่มเนี่ยค่ะ พอทีนี้น้องเขาทานไปได้สักพักหนึ่ง แล้วทีนี้เขาก็มาสั่งเพิ่มอีก เขาบอกว่าพ่อเขาดูมีแรงขึ้นนะ จากที่แบบว่าไม่ค่อยมีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้พอสั่งทานไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็สั่งอีก แล้วทีนี้ป้องก็เลยบอกว่าพ่อเป็นไงบ้างเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าพ่อดีขึ้นมากเลยนะ จากที่แบบว่าไม่มีแรงเดินแล้วก็เดินได้ ป้อมลืมบอกไปว่าตอนที่ป้อมแนะนำไปเวลาละซองนะคะ 10 โมงเช้าแล้วก็ 18 นาฬิกาใช่ไหมคะ อย่างละซอง
วันละสองซอง
แล้วพอเขา ใช่ค่ะ พอเขาสั่งฮาร์ทเพิ่มไป
ค่ะ
แล้วป้อมก็ให้เปลี่ยนเป็นฮาร์ท 10 โมง แล้วก็เป็นอูมิตอน 18 นาฬิกา แล้วถ้าไม่ดีขึ้นอ่ะ ป้อมบอกว่าให้เพิ่มอย่างละ2ซองนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีแรงอยู่เนี่ย
อืม
น้องเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ
งั้นหนูเพิ่มไปเลยนะคะพี่ พอเพิ่มไปแล้วก็สั่งรอบที่ 3 ใช่ไหมคะ
เพิ่ม เป็นห้าสองซองเพิ่มเป็นห้าสองซองแล้วก็อูมิสองซองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลาละ2ซอง
ค่ะ
แล้วทีนี้พอสั่งรอบที่3เนี่ย ป้องก็เลยถามว่าพ่อเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่า พ่อ เดินได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีแรงที่จะเดินได้แล้วเงี้ย
อืม
ไม่ต้องให้คนมากายภาพบำบัดแล้วเงี้ยค่ะ
อืม
คือป้องก็ดีใจมากเลย ก็ส่งเคสนี้ไปให้คุณเจฟรีวิวให้อ่ะค่ะ ที่แชร์ไปแล้วอ่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ป้อมก็รอผลตรวจอยู่ ผลตรวจยังไม่มาเนาะ ป้อมก็เลย ขอมาแชร์ก่อนแล้วกันนะคะ น้องเขาบอกว่ายินดีค่ะ ให้เอามาแชร์ได้เลยเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยหนูมั่นใจแล้วล่ะ หนูจะสั่งตลอด สั่งให้พ่อทานตลอด เพราะว่า เชื่อแล้วล่ะว่ามันดีจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จากที่เก็บปลายทางก็เปลี่ยนเป็นแบบโอน
อืม
เพราะว่าเชื่อใจเราแล้วว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ สิ่งที่จะแชร์ก็ประมาณนี้ค่ะ
เออนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับเคสนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ